เมื่อปี50ผมตั้งใจกลับมาอยู่บ้านนะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาก่อนนะครับ แต่มีความเชื่อมั่นว่า แนวทางของ เศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ผมได้เรียนรู้จากตำราบ้างจากเบิ่งสารคดีแหน่นะครับ เบิ่งตัวอย่างที่เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็เลยมั่นใจว่า ผมต้องกลับมาพลิกฟื้นปรับพื้นที่นาที่พ่อแม่บอกว่าเฮ็ดแล้วมัน แฮ่งเฮ็ดแฮ่งทุกข์ยากแฮ่งลำบากแฮ่งเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ผมอยากมาพิสูจน์เจ้าของในจุดนี้ครับ ผมมาอยู่บ้านนะ ช่วงระยะ 3 ปีแรก ผมบ่มีรายได้เลยเด้ครับ <laughs> ผมก็อาศัยว่ามีทุนเก่าที่เก็บหอมรอมริบไว้นะครับ ที่ผมเฮ็ดงานแล้วเก็บเงินไว้แล้วผมก็มาลงทุนขุดสระนะครับ มาลงทุน ทดลองในเรื่องของการปลูกผักหวานนี่แหละ ผมทดลองอยู่ปีหนึ่ง2 ปี ปีที่ 3 ผมจึงได้ผลผลิตครับ ผมปลูกหญ้าแฝกมาตั้งแต่ปี 2553 นะครับซึ่ง ผมคิดว่านะครับจากที่ ผมได้นำเอาหญ้าแฝกมาปลูก ในปี 53 ช่วงนั้นคือ ผมบ่ทันได้ มีความเชื่อว่าหญ้าแฝกมันสิมีประโยชน์นะครับสามารถอนุรักษ์ดินและน้ำได้อีหลีนะครับ พอได้นำหญ้าแฝกนี่มาปลูกนะครับ ปีที่ 2 ปีที่ 3 ผ่านไปแล้ว ซึ่งปรากฏว่า ดินนะครับ ที่ผมนำมาปลูกตรงนั้นนะครับ มีดินมันสามารถป้องกัน การพังทลายได้แล้วก็ผมเลยนำอีกแฝกอีกส่วนหนึ่งแยกไปปลูกในที่ลาดเอียง ครับที่ลาดเอียงเพื่อว่าเซแฝกเนี่ยเป็นกำแพงป้องกันการชะล้างของหน้าดินนะครับ ซึ่งได้ผลนะครับ เพราะว่าเมื่อผ่านไปอีก 2 ปี ไปเบิ่งดินบริเวณนั้นรู้สึกว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ รู้สึกว่าดิน เลาะที่เราปลูกหญ้าแฝกเนี่ย มันสิทับถมด้วย ที่ว่าใบหญ้าแฝกที่เราตัดลงมันสิเป็นอินทรีย์วัตถุ นั้นมันกลายเป็นย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับพื้นดินครับเฮ็ดให้ดินสูงขึ้นหนาขึ้นนะครับ ไปจับเบิ่งดินเลาะนั้นมันสิร่วนซุยนะครับผม ระยะเวลาผ่านไปนะครับ หลังจากที่ผมปลูกหญ้าแฝก แล้วผมมีความเชื่อศรัทธานะครับ หญ้าแฝกว่าหญ้าแฝกนี่แหละ เป็นหญ้าคือหญ้าแฝกนี่เป็นพืชมหัศจรรย์ เป็นหญ้าของพ่อหลวงที่พระราชทานไว้ให้นะครับ ผมถือว่านี่แหละครับมรดกของพ่อที่มอบให้ไว้สำหรับเกษตรกรเพื่อปลูกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ หญ้าแฝกสิดูแลดินนะครับให้เฮา แล้วหญ้าแฝกนี่ก็สิดูแลทั้ง แม้กระทั่งรายได้หรือความเป็นอยู่ให้กับเกษตรกรผู้นำหญ้าแฝกไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ
ผมนายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอเวียงเก่า เกษตรกรส่วนใหญ่ของอำเภอเวียงเก่าประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร เป็นการปลูกข้าวนาปี ซึ่งหลังจากที่ เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เกษตรกร ไม่มีกิจกรรมทางด้านการเกษตรทำให้เกษตรกรขาดรายได้ ซึ่งเป็นปัญหาภาคการเกษตรของอำเภอเวียงเก่า ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเวียงเก่า ได้นำปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่มาแก้ปัญหาโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต โดยการส่งเสริมให้เกษตรกร ปลูกแฝก เพื่อเพิ่มมูลค่าจากหญ้าแฝก เป็นผลิตภัณฑ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเวียงเก่า โดยการนำเอาแฝกของพ่อไหมของแม่มาหลอมรวมกันเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก โดยใช้อัตลักษณ์ของท้องถิ่น โดยทำเป็นของที่ระลึก พวงกุญแจ ของใช้ในบ้าน นอกจากนั้นเกษตรกรในพื้นที่ได้นำใบของหญ้าแฝกมาทำไพจากหญ้าแฝก เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันและจำหน่ายให้กับตลาดทั่วไป
แค่เราปลูกแฝกเราก็สามารถผลิต รายได้จากการปลูกแฝกได้นะครับ ไผ่หญ้าหนึ่งไผ่มีมูลค่า30 บาท ถามว่าเราลงทุนจักบาทบ่บ่เลยครับนี่ก็คือ จุดคุ้มทุนจุดที่ว่า เราปลูกหญ้าแฝกแล้วนะครับ ตาม พ่อหลวงเนี่ยมอบไว้ให้เรานี่ล่ะหญ้าแฝกหญ้ามรดกของพ่อนี่ เราปลูก เพื่อดูแลดินดูแล ทรัพยากรดินให้มีความอุดมสมบูรณ์การเกษตร ถ้าดินดีดินอุดมสมบูรณ์มันก็สิเฮ็ดให้พืชผลผลิตงามโดยที่เราบ่ต้องไป ซื้อปุ๋ยซื้อ สารต่างๆมาดูแลนะครับผมเราใช้หลักของธรรมชาติดูแลธรรมชาติตามที่พ่อหลวงวางแนวทางให้ไว้นะครับ
สำหรับหญ้าแฝกที่ ได้ ดำเนินการปลูกในพื้นที่นะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ซึ่งเป็นที่ที่สนใจนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็นำไปออกงานอยู่เรื่อยๆก็คือการผลิตหุ่นไดโนเสาร์นะครับ จากหญ้าแฝกนะครับซึ่งพี่ประดิษฐ์มีความคิดที่ น่าสนใจนะครับเป็นการนำเอาแฝกของพ่อนะครับ ร้อยเรียงกับไหมของแม่ในการทำเชือกเพื่อที่จะไปประดิษฐ์ เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Geo Park ครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขอนแก่นนะครับท่านได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอดก็ทางอำเภอก็จะพยายาม ร่วมกับ ทางสปก.นะครับอำเภอเวียงเก่าในการขับเคลื่อนโครงการปลูกหญ้าแฝกให้ จนกระบวนการสุดท้ายจะนำไปสู่การเป็นหมู่บ้านแฝกในอนาคตขอบคุณครับ
มีพ่อก็ต้องมีแม่ผมก็เลยคิดว่าหญ้าแฝกเป็นตัวแทนของพ่อแล้วของแม่ก็คือเส้นไหมแม่นบ่ครับ ผมก็เลยนำเอาหญ้าแฝกของพ่อมาผสมกับเส้นไหมของแม่นะครับ แล้วก็ผมนำมาทั้งสองอย่างเนี่ยมาถักด้วยมือด้วยสองมือผมเนี่ยลองทดลองเบิ่งว่ามาฝันใส่กันร่วมกันระหว่าง ใบแฝกกับเส้นไหมนะฟันเป็นเกลียวรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วนำมาประกอบขึ้นรูปเป็นไดโนเสาร์ พันธุ์ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่นะครับ ซึ่งผมทดลองเฮ็ดแล้วผม รู้สึกประทับใจและก็ภาคภูมิใจนะครับแล้วในที่สุดนะครับเมื่อวันที่ 11 เดือนที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสนำไดโนเสาร์ที่ผมผลิตนั้นได้ไปน้อมถวายองค์พระเทพนะครับ พระองค์เสด็จมาที่ค่ายศรีพัชรินทร์ขอนแก่นนะครับผมเมื่อนั้นผมมีโอกาสได้ไป รับเสด็จ และก็ถวายงานของให้กับพระองค์ท่านครับผม ซึ่งเป็น ความภาคภูมิใจความปิติ ในชีวิตผมที่เกิดมานะครับผม ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนะครับแล้วผมแม้กระทั่งว่า ผมอยู่ในที่ทุรกันดาร ในถิ่นที่ห่างไกลจากผู้คนอยู่ใน หลืบภูวงภูเขาอยู่ห่างไกลนะครับแล้วก็ ผม ประทับใจแล้วก็ที่ฟ้าเพิ่นอยู่สูงเพิ่นมองเห็นในว่า ในการกระทำของผมที่ผมนำเอายาแฝกของพ่อมาสานต่อมาบอกต่อแล้วขยายผลกับชาวบ้านนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้าน ต่อไปครับผม